ฮัลโหลไปดูกันว่าเราไปทำอะไรที่เชียงรายมา ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่บนเครื่องบินนั่งข้างน้องโยแล้วแบบกำลังถึงเชียงรายแล้วแต่ว่าฝนมันตกแบบตกมากแล้วแบบน่ากลัวมากทุกคน พอเราถึงเชียงรายนะคะ เราก็เลยกลับเข้าห้องพักกันเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นมาทำงานแต่เช้า วันแรกนะคะ ก็เหมือนทุกทีใส่ชุดคาราคอนบิงก่อนนี่ได้พักแล้วกินชานมให้แนวเลี้ยงล้อเล่น แล้วพอเลิกงานนะคะ เราก็ไปกินอาหารเหนือกันแบบว่าน้ำมนต์ไม่เคยกินอาหารเหนือเลย ก็เลยสั่งกะหล่ำปีผัดน้ำปลามา ส่วนพี่เอ๋ยกับสาวน้อยนะคะ ก็คือสั่งขันโตกมาแล้วคือแบบมันใหญ่มาก แล้วก็เรามาเดินเล่นกันต่อนะคะ กันมาเดินกันสามคน นี่อันนี้คือไอติมที่สาวน้อยสั่งแล้วก็แอบถ่ายรูปแชร์แชร์แชร์นิดนึงน่ารักมากแล้วก็น้ำมนต์นะคะก็คืออยากกินไข่ต้มร้านข้างๆมากแล้วมันอร่อยแบบอร่อยมากทุกคนคือมันเป็นแบบความสุขที่กำลังดีอะนึกออกปะมันเลยแบบอร่อยมาก
ตากล้องหนึ่งท่าน
คือขำเสียงไข่มุกมากทุกคนฟัง
มีอะไรอ่ะ
คือขำมากทุกคนเลยทุกคนดู
เฮ้ยดูสิ ฉันเจออะไร
โอ้ my god โชลีลูกแม่น่าคุ้นมากมันเคยใช้ไปคอนเสิร์ตมาก่อนแล้วนี่นะคะ เพื่อเราอยากจะไป join dance กับพวกเขาอ่ะแล้วดูสิ่งที่มันเจอ
คู่เลยคมขาวเดินมาบอกว่ามีคู่เดียว
ขำมากจะบ้าพอกลับไปนะคะ คือน็อกกันหมดสามคนแล้วพอเช้ามาก็คือเราจะตื่นไปวัดกันทุกคน คือเป็นแผนของน้องเองที่อยากไปวัดมากๆแล้วสาวน้อยอยากไปก็เลยแบบว่าลากกันไปหมดเลยแล้วก็ได้พาเพื่อนมาเทน้ำมันตะเกียงแล้วก็ลอยประทีปซึ่งเพื่อนสนใจแมวจ้ะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาลอยประทีปกันซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็คือสีไม่เหมือนกันเนาะตามวันเกิดของน้องมนต์เป็นสีแดงแล้วก็เหมือนของสาวน้อยจะเป็นเขียวแล้วก็ไข่มุกเป็นสีเหลืองดีใจมากที่พาเพื่อนมาทำอะไรอย่างนี้เป็นครั้งแรกมีความสุขมากที่ได้ทำบุญค่ะ
เราชวนเพื่อนมาลอยประทีปนะคะ มาเติมไฟ เคยลอยประทีปไหมไข่มุก
นี่ไข่มุกบอกว่าไม่เคยลอยเลยเคยลอยแต่กระทง
นี่ก็คือสภาพคนที่เพิ่งไปวัดมา
ขำไข่หมูมากทุกคนแล้วนี่นะคะครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ใส่ชุดกำไลข้อเท้าแห่งความทรงจำออกงานโรดโชว์ โอ้ my god รู้สึกว่าเราเดินทางกับชุดนี้มานานมากๆเลยจริงๆ หวังว่าทุกคนจะชอบชุดนี้นะและนี่นะคะก็คือใส่เสร็จแล้วกำลังจะเก็บให้พี่เขาก็เลยขอกอดหนึ่งที จุ๊บๆ <laughs> พอไฮทันนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนชุดมาเป็นกางเกงช้างกันเพราะเรานัดกันมา เย้นี่ ของแนวก็คือให้ไข่มุกกดเหมือนกันน้ำมนต์ก็ให้ไข่มุกกดมา
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็
แล้วค่ะกลับนะคะคือเหนื่อยมากหิวมากเลยสั่งไอติมหนึ่งถ้วยถ้วน อันนี้นะคะ ก็กำลังรอเครื่องบินอยู่คือจองไฟดึกมากจนแบบเป็นคนสุดท้าย
Last Idol ของแท้
หลังจากที่พวกเราถึงกรุงเทพนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาหากันที่เชียงราย